ให้ตอบว่าฉันรู้สึกดีใจไหม ที่เธอกลับมาหา ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ ที่ผ่านมานั้นฉันอยู่จนฉันชิน เสียงลมที่ได้ยิน ปลอบใจฉันจนชินชา ฉันเคยดิ้นรนจนแทบหมดแรง เพื่อจะให้พ้นจากความร้าวราน ที่โถมเข้ามาเมื่อครั้งเธอบอกว่าขอ จากไป หายไปจากสายตา ไม่คิดว่าเธอจะทิ้งไป ฉันไร้เรี่ยวแรงเมื่อรู้เธอไม่กลับมา ร้องจนหมดน้ำตา เวลาเยียวยารักษาใจ เวลาละลายความหลังไป หมดแล้วที่รักเธอ ฝันดีนะฮะ